คิดจะข่มขวัญเด็กสาวนุ่มนิ่มคนนั้นสักหน่อย ผลคือผมดันพลั้งปากเรียกอาจารย์เป็นสามีเด็กสาวที่เมื่อครู่ผมยังแกล้งอยู่ ที่ใส่ถุงน่องดำเบิกตากว้างผมนึกว่าเธอจะอายจนอ้อนวอนซะอีก แต่ทว่าวินาทีต่อมาสามีสามี สามี แต่ต่อมาผมกลับต้องตายในวันที่เพื่อนสมัยเด็กขังผมไว้ในห้องใต้ดิน เพื่อตามจีบหนุ่มฮอตของโรงเรียน ในวันที่ผมถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินเผชิญหน้ากับเปลวเพลิงร้อนแรง ใกล้จะหมดสติเต็มทีเด็กสาวโง่เขลาคนนั้นที่เคยเรียกผมว่าสามี ก็พังประตูเข้ามาอย่างบ้าคลั่งไม่สนใจเสื้อผ้าที่ถูกไฟไหม้เกรียมแล้วด้วยซ้ำ เด็กสาวกอดผมไว้แน่นในอ้อมแขน กู้ฉือทำไมคนที่คุณชอบถึงเป็นฉันไม่ได้ ผมร้องไห้แต่ในตอนนั้น ผมเป็นเพียงวิญญาณไม่สามารถพาเธอหนีจากทะเลเพลิงได้เสินชี้ถ้ามีชาติหน้าผมจะทนุถนอมเธอให้ดี แต่สิ่งที่ผมคาดไม่ถึงก็คือ น้ำตาของผมกลับมีอุณหภูมิขึ้นมาทันที ผมย้อนกลับมาในวันที่สารภาพรักกับหลิวหรูเยียน เพื่อนสมัยเด็กของผม นักเรียนทุกคนมองดูฉันที่จู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมาในตอนนี้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกซาบซึ้งใจเหมือนตอนเด็กๆ ความสัมพันธ์ช่างดีเหลือเกินดูสิกู้ฉือไม่เพียงแต่เขียนจดหมายรัก 99 ฉบับ ตอนนี้ตอนสารภาพรักยังตื่นเต้นจนน้ำตาไหล แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าน้ำตาของผมไหลเพื่อเด็กสาวคนนั้นในทะเลเพลิง ผมมองหลิวหรูเยี่ยนที่กำลังเตรียมจะปฏิเสธคำสารภาพรักของผมขอโทษนะทุกคน พวกคุณเข้าใจผิดแล้ว จากนั้นผมก็โยนจดหมายรักทั้ง 99 ฉบับ ทิ้งลงถังขยะทั้งหมดท่ามกลางสายตาตกตะลึงของหลิวหรูเยียน ผมกลับไปนั่งที่รอคอยการมาถึง ของอาจารย์ฝ่ายปกครองจางปาผี ชาติที่แล้วในวันนี้อาจารย์จางปาผีได้พาเสินชีที่ย้ายโรงเรียนมาที่ห้องเรียนของเรา ก่อนเริ่มเรียนเสินชีถูกอาจารย์จางปาผีพาไปที่หน้าชั้น เขาสวมชุดนักเรียนที่ซักจนสีซีด กระเป๋านักเรียนก็ถูกกาลเวลา ขัดสีจนซีดจางแตกต่างจากเพื่อนร่วมชั้นที่สวมเสื้อผ้าแบรนด์เนมอย่างสิ้นเชิง แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังคง ดูสดใสและงดงามบางที่อาจเป็นเพราะเหตุนี้เธอถึงถูกโดดเดี่ยว จนกระทั่งต่อมาผมเพียงแค่แสดงความเมตตาเล็กน้อย เธอก็สามารถกระโจนเข้ากองไฟเพื่อช่วยผมได้สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อเสินฉี ย้ายมาจากเป่ยเฉิงเธอเดินผ่านห้องเรียนทีละก้าวไปนั่งที่โต๊ะหลังผม ในตอนนี้เธอดูอึดอัดและไม่สบายใจกับสภาพแวดล้อมใหม่งั้นเสินฉี ชาตินี้ให้ผมปกป้องเธอนะหลังจากอาจารย์ฝ่ายปกครองจางปาผี ออกไปแล้วอันธพาลที่ไม่เอาไหนในห้อง ลู่หมิงเจอเดินเข้ามายืนอยู่หน้าเสินฉีเป่ยเฉิง คือเมืองถ่านหินที่อยู่ข้างๆสินะ พ่อเธอทำธุรกิจอะไรเสินฉีดูประหม่าเล็กน้อย10 นิ้วประสานกัน วางไว้ที่หน้าอกพ่อฉันไม่ได้ทำธุรกิจเขาเป็นแค่ โหคงไม่ใช่คนงานเหมืองถ่านหินหรอกนะฮ่าฮ่าลู่หมิงเจอขัดจังหวะคำพูดของเสินชีแล้วหัวเราะออกมา มองเสินชีที่หน้าแดงไม่กล้าพูด ลู่หมิงเจอหยิบหนังสือของเธอขึ้นมาสูดหายใจเข้าลึกๆมีกลิ่นถ่านหินจริงๆ ด้วยแฮ่ๆผมลุกขึ้นหยิบแก้วน้ำราดลงบนหัวของลู่หมิงเจอโดยตรงคำพูดของนายนี่มันน่ารังเกียจจริงๆเขาคงไม่คิดว่าผมที่ปกติทำตัวเป็นนักเรียนดีเด่น ในตอนนี้จะกล้าต่อต้านเขา กู้ชือแกอยากตายใช่ไหม ผมยิ้มใช่สิแล้วจะทำไมลู่หมิงเจ๋อไม่ได้ลงมือ เพราะในตอนนี้หลิวหรูเยียนที่เป็นหัวหน้าห้อง เดินเข้ามาแล้วเธอขมวดคิ้วมองผมวันนี้นายเป็นอะไรไป พอเห็นใบหน้าของเธอผมก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงไฟที่ลุกโชนนั่นอีกครั้งหลิวหรูเยี่ยนเธอเอาใจหนุ่มฮอตของโรงเรียนโดยการขังฉันไว้ในห้องใต้ดินล่ามโซ่และไฟไหม้ครั้งใหญ่นั่น มันเกือบจะฆ่าทั้งฉันและเซินฉี มันฆ่าทั้งฉันและเซินฉีตายผมพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงเย็นชาและมันเกี่ยวอะไรกับเธอเธอดูงุนงงกู้ฉือ นายนี่มันบ้าอะไรกันแน่ บ้าที่อยากให้เธอกลายเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือไงล่ะ ผมหัวเราะเยาะชี้ไปที่ประตูห้องเรียนเลิกยุ่งกับการเรียนของฉันได้หรือยังหนุ่มฮอตซ่งอวีห้องข้างๆยังยืนรอเธออยู่ที่หน้าประตูนะซ่งอวีโบกมือให้หลิวหรูเยียนเธอก้มลงมองข้อสอบที่ไม่ผ่านของผม ถ้าเธอเรียนฟิสิกส์ไม่ไหวจริงๆสุดสัปดาห์มาให้ฉันติวให้ก็ได้แล้วก็สะพายกระเป๋าเดินไปหาซ่งอวีในห้องเรียนที่มืดสลัวเหลือเพียงผมกับเซินฉีสองคนนาฬิกาแขวนในห้องเรียนส่งเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกข้างหลังคือเสียงปากกาหมึกซึมของเซินฉีที่กำลังเขียนดังซ่าซ่าความประทับใจของผมที่มีต่อเธอคือภาพลักษณ์ของนักเรียนตัวอย่างที่ตั้งใจเรียนเสมอแต่ว่าเซินฉีในสายตาของเธอฉันเป็นคนแบบไหนผมหันกลับไป มือพาดพนักเก้าอี้มองสำรวจเธออย่างละเอียดดวงตาและริมฝีปากของเธอค่อยๆหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเด็กสาวที่กอดผมในกองเพลิงเธอบอกว่ากู้ฉือฉันคือเซินฉีคุณยังจำฉันได้ไหมบางทีอาจเป็นเพราะผมมองเธออย่างตั้งใจเกินไปเซินฉีสังเกตเห็นความผิดปกติเธอเงยหน้ามองผมอย่างประหลาดใจเอามือลูบคางตัวเองแล้วถามอย่างระมัดระวังว่าบนหน้าฉันมีอะไรติดอยู่เหรอเพื่อทำลายบรรยากาศที่น่าอึดอัดนี้ผมจึงหยิบแบบฝึกหัดฟิสิกส์ออกมาจากใต้โต๊ะเปิดไปที่หน้าหนึ่งคุณช่วยอธิบายข้อนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมพอเห็นโจทย์เซินฉีก็ดูผ่อนคลายลงทันทีเธอกวาดตามองแวบหนึ่งข้อนี้จริงๆแล้วไม่ยากนะเธอหยิบกระดาษทดออกมาเขียนสูตร 2-3 สูตรอย่างรวดเร็วก็แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วถามผมว่าคุณเข้าใจไหมผมทำหน้าสงสัยแล้วลากเสียงอ๋อยาวๆเธอหัวเราะหรือจะให้ฉันช่วยปูพื้นฐานให้ลาเซินชีคงจะสังเกตเห็นระดับความรู้ที่แท้จริงของผมจากแววตาที่สับสนของผมแล้วเธอหยิบตำราเรียนออกมาเปิดไปที่หน้าแรกแล้วพูดเบาๆว่าเรามาเริ่มจากบทแรกกันช้าๆนะในระหว่างที่ความสัมพันธ์ของผมกับเซินฉีดีขึ้นเรื่อยๆผมก็พบว่าหลิวหรูเยียนดูแปลกไปมากเธอโพสต์ status ในโซเชียลเป็นครั้งแรกวันนี้ทบทวนเนื้อหาฟิสิกส์บางส่วนด้วยความเข้าใจใหม่ๆคิดว่าการสอนคนที่ฟิสิกส์ไม่เก่งบางคนคงจะง่ายมากผมไม่ได้สนใจและในการสอบครั้งต่อมาของห้องอาจารย์ประจำชั้นประกาศว่าเซินชีสอบได้ที่หนึ่งของชั้นปีผมดีใจมากหันไปยื่นมือปีศาจออกไปอย่างตื่นเต้นขยี้ผมของเซินชีเซินชีเธอเก่งจริงๆผมของเซินชีถูกผมขยี้จนยุ่งเหยิงเธอไม่โกรธเลยสักนิดเพียงแค่ยิ้มอย่างอ่อนโยนเพื่อนร่วมโต๊ะคงทนดูไม่ไหวเลยใช้ศอกกระทุ้งมา กู้ฉือเบาเสียงหน่อยสิเขาขยิบตาให้ผมไม่เห็นเหรอว่าหัวหน้าห้องไม่พอใจ ผมมองตามสายตาของเพื่อนร่วมโต๊ะไปทางนั้นหลิวหรูเยียนนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองผมกับเซินฉีหยอกล้อกันริมฝีปากเม้มเป็นเส้นตรงแววตาเย็นชาทั้งตัวแทบจะแข็งเป็นรูปปั้นแล้วหลิวหรูเยียนมองผมที่กำลังฟังเซินฉีอธิบายโจทย์หลังเลิกเรียนกู้ฉือนายออกมาหน่อยอีกไม่กี่เดือนก็จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว นายคิดหรือยังว่าจะสอบเข้าที่ไหนชาติที่แล้วเพราะหลิวหรูเยียนผมเลยเลือกเรียนมหาวิทยาลัยทางเหนือตามเธอแต่ชาตินี้ผมต้องเลือกทางใต้ที่เซินฉีชอบแน่นอนหลิวหรูเยียนเห็นผมไม่พูดอะไรก็พูดเบาๆอีกว่านายคิดดีแล้วบอกฉันด้วยนะเธอสูดหายใจเข้าลึกๆเหมือนตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วมองผมฉันอยากไปเรียนเมืองเดียวกับนายผมตกใจหลิวหรูเยียนเธอไม่ได้จะตามหนุ่มฮอตไปทางเหนือด้วยกันเหรอผมถามเธอว่าทำไมเธอส่ายหน้าไม่ตอบคำถามผมเพียงแค่พูดซ้ำๆกู้ฉือต่อไปเราต้องอยู่เมืองเดียวกันนะตอนที่นับถอยหลังการสอบเข้ามหาวิทยาลัย100วันโรงเรียนจัดงานรวมพลเชิญนักเรียนที่ผลการเรียนดีเด่น 2-3 คนแรกของโรงเรียนขึ้นเวทีกล่าวสุนทรพจน์แบ่งปันเคล็ดลับการเรียนและการสอบไม่น่าแปลกใจที่หลิวหรูเยี่ยนและเซินฉีในฐานะนักเรียนตัวอย่างต่างก็ได้รับเลือกเป็นตัวแทนนักเรียนชาติที่แล้วผมพยายามอดทนรอจนหลิวหรูเยียนขึ้นพูดฟังเธอพูดจบอย่างชัดถ้อยชัดคำก็ทนไม่ไหวแอบหนีออกจากหอประชุมใหญ่ไปเดินเล่นที่สนามเลยไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับสุนทรพจน์ของเซินฉีเลยบางทีอาจจะอยู่ท้ายสุดจนผมพลาดไปคิดๆดูแล้วก็ยังน่าเสียดายอยู่บ้างโชคดีที่ผมมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งครั้งนี้ผมตั้งใจฟังเป็นพิเศษรอเซินฉีขึ้นเวทีแต่รอจนหลิวหรูเยียนพูดจบคนอื่นๆก็ขึ้นพูดจนเกือบหมดแล้วผมก็ยังไม่เห็นเงาของเซินฉีเลยพอดีผู้จัดงานฝ่ายสภานักเรียนเดินผ่านผมคว้าแขนอีกฝ่ายไว้แล้วถามว่าเพื่อนครับเซินฉีห้องเราทำไมไม่เห็นเธอขึ้นเวทีเลยครับผมก็ไม่เห็นเธอเหมือนกันนะคนนั้นขมวดคิ้วน้ำเสียงไม่ค่อยดีโทรไปก็ไม่รับลำดับการขึ้นพูดก็จัดไว้แล้วทำตารางเราเสียหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมถึงเพิ่งรู้สึกตัวว่าอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นผมลุกพรวดวิ่งออกจากหอประชุมใหญ่เธอจะอยู่ที่ไหนนะผมหยิบมือถือโทรหาเซินชีเหมือนกับที่ฝ่ายสภานักเรียนบอกโทรไปหลายครั้งทั้งหมดขึ้นว่าไม่มีผู้รับสายโรงเรียนใหญ่ขนาดนี้ผมเหมือนแมลงวันหัวขาดวิ่งวุ่นไปตามอาคารเรียนต่างๆพลางกดเบอร์เซินชีอย่างไร้ประโยชน์ไปด้วยพลางปลอบใจตัวเองว่าเธอก็ไม่ใช่เด็กประถมคงไม่เป็นอะไรหรอกจนกระทั่งวิ่งไปถึงแถวสนามความทรงจำก็พลันหลั่งไหลเข้ามาในหัวผมนึกออกแล้วชาติที่แล้วหลังจากฟังหลิวหรูเยียนพูดจบผมก็แอบหนีออกจากหอประชุมใหญ่มาเดินเล่นพอเดินมาถึงแถวโรงยิมก็ได้ยินเสียงเอะโวยวายแปลกๆด้วยความอยากรู้ผมจึงเดินไปที่หน้าต่างเห็นนักเรียนห้องเรา 2-3 คนกำลังรุมล้อมเด็กสาวคนหนึ่งทั้งเตะทั้งต่อยปากก็ด่าทอด้วยคำหยาบคายตอนนั้นผมไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรความรู้สึกรักความยุติธรรมมันพลุ่งพล่านผมผลักประตูเข้าไปทันทีแล้วดึงเด็กสาวคนนั้นออกมาจากกลุ่มคนเหล่านั้นถ้ายังรังแกคนอื่นอีกจะไปฟ้องครูนะผมยังทิ้งท้ายคำพูดอย่างเกรี้ยวกราดไว้แบบนั้นตอนนี้นึกย้อนกลับไปคนนั้นก็คือเซินฉีนี่นาผมวิ่งสุดฝีเท้าไปที่โรงยิมผลักประตูเข้าไปอย่างแรงภาพตรงหน้าเหมือนกับชาติที่แล้วไม่มีผิดเซินฉีถูกรุมล้อมอยู่ตรงกลางข้างๆคืออันธพาล 2-3 คนในห้องเราลู่หมิงเจ๋อก็อยู่ในนั้นด้วยบ้านแกก็แค่คนขุดเหมืองไม่ใช่เหรอเรียนเก่งแล้วจะทำไมยังอยากจะขึ้นไปพูดบนเวทีอีกฉันไม่ให้แกไปหรอกเกลียดนักพวกนักเรียนดีเด่นที่ทำตัวหยิ่งยโส จะมีปัญญาอะไรนักหนาลู่หมิงเจ๋อพวกเศรษฐีใหม่พวกนี้ผมไม่กลัวพวกเขาหรอกพอเห็นผมก็เข้ามาขวางกู้ฉือแกจะทำอะไรวีรบุรุษช่วยสาวงามเหรอนี่มันไม่เหมือนกับเนื้อเรื่องเดิมเลยนะโดยเฉพาะเวลาที่ผมมาถึงก็อาจจะไม่ใช่ด้วยการประชุมเลิกและนักเรียนที่เลิกประชุมกำลังเดินมาทางนี้บางคนสังเกตเห็นความวุ่นวายที่นี่ก็ผลักประตูชะโงกหน้าเข้ามาดูลู่หมิงเจ๋อพอเห็นมีคนมุงดูก็ยิ่งตื่นเต้น กู้ฉือฉันสังเกตเห็นนานแล้วว่าความสัมพันธ์ของพวกแกสองคนมันไม่ปกติบอกมาซิว่าพวกแกสองคนแอบคบกันอยู่ใช่ไหมวันนี้ถ้าเป็นนักเรียนธรรมดาคนอื่นฉันก็คงไม่รังแกเสินชีขนาดนี้หรอกแต่ดันเป็นแกนี่สิเอาอย่างนี้ถ้าแกยอมรับว่าชอบเขาฉันจะขอโทษนักเรียนที่มุงดูส่งเสียงฮือฮาพร้อมเพรียงกันนั่นใครนั่นคือกู้ฉือห้องสี่และเสินชีที่หนึ่งของชั้นปีก็ลุกขึ้นดึงมือผมใบหน้าเธอซีดเผือดกู้ฉือเธอยิ้มช่างมันเถอะนายอย่าลำบากใจเลยที่นี่มีนักเรียนตั้งเยอะเขาจะทำอะไรฉันได้ ถึงพูดอย่างนั้นแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบถูกยั่วโมโห ผมก็ชอบเสินชีนั่นแหละจะทำไมล่ะผมพูดเสียงดังแอบชอบมันผิดกฎหมายหรือในโรงเรียนเรามีกฎข้อไหนห้ามไม่ให้มีความรักการพูดตรงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่นาทุกคนคงไม่คิดว่าผมจะยอมรับอย่างง่ายดายขนาดนี้ชั่วขณะหนึ่งไม่มีใครพูดอะไรเลยแม้แต่เสียงเชียร์ของคนที่มาดูเรื่องสนุกก็ไม่มียังคงเป็นลู่หมิงเจ๋อที่พูดตะกุกตะกักทำลายความเงียบก่อนกู้ฉือแกมันลูกผู้ชายตัวจริงทำอะไรกันชุมนุมก่อเรื่องเหรอทันใดนั้นเสียงที่ฟังดูไม่เข้าพวกก็ดังมาจากด้านหลังฝูงชนนี่มันยังไม่ทันสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลยนะอยากจะโดนลงโทษทางวินัยกันหรือไงฝูงชนพร้อมใจกันเปิดทางให้อาจารย์ฝ่ายปกครองจางปาผีมาแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงเข้มงวดจะจบการศึกษาอยู่แล้วยังมารังแกเพื่อนร่วมโรงเรียนกฎของโรงเรียนเคยอ่านกันบ้างไหมไม่รู้หรือไงว่าเราห้ามการบูลลี่ในโรงเรียนเด็ดขาดการห้ามบูลลี่ในโรงเรียนเป็นข้อสำคัญในระเบียบของโรงเรียนเราอาจารย์จางปาผีชี้ไปที่พวกเขาทีละคนแล้วก็เธอด้วยตามฉันไปที่ห้องปกครองทั้งหมดหลังจากเรียกชื่อเสร็จเขาก็หันไปพูดกับคนที่อยู่ข้างหลังว่าหลิวหรูเยียนเธอมาคอยดูแลให้พวกเขาเขียนใบสำนึกผิดผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าหลิวหรูเยียนมาพร้อมกับอาจารย์จางปาผีเมื่อกี้เธอยืนอยู่ในเงามืดผมเลยไม่ทันสังเกตเห็นหลิวหรูเยียนส่ายหน้าแล้วจู่ๆก็ชี้ไปที่เซินฉีให้นักเรียนคนนี้ไปด้วยเถอะแค่ยังไงเขาก็เป็นคู่กรณีอาจารย์จางปาผีพยักหน้าโบกมือทีเดียวพาคนทั้งหมดไปลู่หมิงเจ๋อร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือคนที่มุงดูพอเห็นตัวเอกไปแล้วก็รู้ว่าเรื่องสนุกจบแล้วจึงแยกย้ายกันไป เดิมทีผมอยากจะไปกับเซินชีด้วยไปรอเขาที่หน้าห้องทำงานแต่พอเดินตามไปได้ไม่กี่ก้าวก็มีคนคว้าข้อมือผมไว้หลิวหรูเยียนมองผมด้วยสายตาหนักอึ้งกู้ฉือนายมากับฉันหน่อยสิผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเธอซีดขาวเหมือนกระดาษริมฝีปากสั่นระริกราวกับกำลังสะกดกลั้นอารมณ์ที่รุนแรงบางอย่างไว้ทำอะไรผมถามเสียงเบาเธอดึงผมไว้ไม่เปิดโอกาสให้ผมปฏิเสธผลักผมเข้าไปในมุมหนึ่งทันที หลิวหรูเยียนในตอนนี้ดูมีพลังกดดันอย่างมากและอยู่ใกล้ผมมากเป็นพิเศษ กู้ชือเธอขมวดคิ้วพยายามควบคุมน้ำเสียงของตัวเอง ฉันเข้าใจนะว่าวันนี้นายอยากจะช่วยเสินฉี แต่นายโทรหาอาจารย์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ ผมเข้าใจแล้ว เธอคงคิดว่าคำพูดที่ผมบอกว่าชอบเสินฉีในวันนี้เป็นเพียงอุบาย ที่จะช่วยเหลือเพื่อนเท่านั้นสินะผมหัวเราะหลิวหรูเยียน เธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่ได้ใจดีช่วยเพื่อนนักเรียน ฉันชอบเสินฉีจริงๆ พอได้ยินผมพูดแบบนั้นหลิวหรูเยียน ก็ดูเหมือนจะตามไม่ทันในทันที เธออึ้งไปไม่พูดอะไรเลย สักพักเธอก็แสดงสีหน้าเจ็บปวด ตื่นตระหนก และน่าสงสารออกมา ทันใดนั้นก็หยิบจดหมายรักที่ผมเคยเขียนออกมาจากกระเป๋ากำลังจะอ้าปากพูดเสินฉี ก็เดินออกมาดวงตาเย็นชาของเธอมองตรงไปที่หลิวหรูเยียน ความรักที่มาสายเกินไปจะแสดงให้ใครดูเหรอในตอนนั้นผมรู้สึกว่าเสินฉีเท่มาก ตอนที่เธอหันมาสบตากับผม ผมกำลังจะอ้าปากพูดเธอก็ยิ้มแล้วเอื้อมมือมาปิดปากผม กู้ชือไม่ใช่แค่นายคนเดียวนะที่เกิดใหม่